นี่เป็นรอยร้าวบริเวณบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านบึงฉิมหมู่ 4 ตำบลบึงเนียม อำเภอเมืองขอนแก่น เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบึงเนียมต้องทำแนวกั้นและนำป้ายเตือนพื้นที่อันตรายมาติดไว้หลังจากเกิดดินทรุด
ก็คือถ้าเป็นโค้งน้ำ
ครบอยู่พี่ครับ ต้นเนี่ย
ไม่ต่างจากบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ติดริมน้ำตลอดแนวลำน้ำพองพบว่าบ้านหลายหลังเกิดดินสไลด์บางจุดน้ำได้กัดเซาะเข้าไปใต้ฐานบ้านจนเห็นร่องรอยความเสียหาย
อ่า แล้วเป็นยังไง
ตั้งแต่ปี54มา
อืม
ปีแรกก็คือปี54ผมมาทำบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี53
10 ปีที่รอคอยมาก็ยังไม่ได้ก็รอ
ก็เหมือนเดิมครับยังอยู่ที่นี่ตั้งแต่ดินอยู่ทางต้นตะขบตรงนู้นครับ ดินทั้งหมดนะครับนี่มันลงไปหมดแล้วไอ้บ้านหลังนี้ก็คือเขายางมาลงก็ช่วยกันไปนั่นแหละครับเอายางรถยนต์มาลง
ยังไม่ได้อีก ค่ะ
คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากรบกวนน่ะ ทางรัฐบาลจัดสรรงบมาช่วยให้หน่อย
ค่ะ
ถึงมันจะไม่มากก็คือหมายถึงว่าไม่อยากให้ดินมันทรุดไปมากกว่าเดิมคือถ้าตรงนี้มันทรุดไปหมดน้ำมันจะเข้าไปหมดนะครับเนี่ย
ปัญหาตลิ่งทรุดตัวเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในช่วงที่น้ำในลำน้ำพองเพิ่มขึ้น ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเคยเรียกร้องให้มีการสร้างพนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันตลิ่งทรุดตัวเพิ่มเติม แต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่มีความคืบหน้า กระทั่งเกิดการทรุดตัวอีกครั้งในปีนี้ทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลใจว่าบ้านเรือนที่อาศัยอยู่จะได้รับความเสียหาย พวกเขาทำได้เพียงจัดเวรยามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำด้วยตัวเอง
ให้ผอ.กองช่างมาวัดระดับแล้วว่าได้600 เมตร พอดีมันติดปัญหาแล้วว่า ผู้รับเหมาเนี่ยบอกว่าสถานที่เราไม่ได้ มันก็เลยมีปัญหามาเรื่อยๆครับ
สถานที่ไม่ได้คืออะไร
คือที่เขาจะมาลงวัสดุของอ่ะ
ที่วางของครับอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ ปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้ทุกปี
แต่ชาวบ้านเราเองก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับกองช่างไหมคะ
พร้อมพร้อมครับพร้อม
พร้อมครับพร้อมจะให้
ก็มีข่าวว่าจะได้งบประมาณแล้วก็จะได้จัดทำ เร็วๆเนี่ยหลายปีมาแล้วแต่ก็ไม่เห็นมาทำสักที ทีนี้
พอมาปีนี้มันก็เลยชัดเจน
พอมาปีนี้ก็เลยชัดเจนขึ้นมาอีกว่ามันจะต้องพังแน่นอนนะ ก็เลยพี่น้องมีความเดือดร้อนสูงมาก ครับในตอนนี้แล้วก็หวาดผวาอย่างยิ่งเลย
ตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นมีทั้งหมด 12 หมู่บ้าน ในจำนวนนี้ 8 หมู่บ้านเป็นชุมชนที่ติดริมลำน้ำพองเป็นแนวยาวตลอดเส้นทางน้ำ บางจุดเป็นคุ้งน้ำทำให้ช่วงเวลาน้ำหลากเกิดการทรุดพังของตลิ่งมาอย่างต่อเนื่อง และเริ่มส่งผลกระทบรุนแรงตั้งแต่ปี 2554 แม้ว่าปีนี้น้ำในลำน้ำพองอาจจะยังไม่เอ่อล้นตลิ่งแต่กลับพบว่าบ้านหลายหลังได้รับผลกระทบแล้ว ชาวบ้านกังวลว่าตัวบ้านที่เคยพบรอยร้าวก่อนหน้านี้จะได้รับผลกระทบจากการทรุดตัวของตลิ่งเพิ่มเติม กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน